ดีครับพบกับเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม วันนี้มาชมป่าหญ้าสวยๆเลยนะครับผมสวยๆเลย นี่ครับสูงๆครับผม แต่วันนี้ค่อนข้างจะ ไกลนะครับแบกไกลมากครับวันนี้100 เมตรได้ครับผมนู่นครับผมรถจอดอยู่เสาไฟฟ้านู่นสูงๆครับผมนี่พลทหารน้องใหม่ก็ซ้อมไว้ครับผมซ้อมไว้ ซ้อมแบกไว้นะครับผมนี่ไปละ ไกลครับวันนี้ แต่หญ้าสวยครับเราต้องสู้ครับผม เราก็ตัดได้เยอะแล้วนะครับผมได้พอกับวันหนึ่งแล้วใกล้จะพอวันหนึ่งแล้วนะครับผม โอ้วันหนึ่งก็กินเยอะครับผมช้างสี่เชือกของเรา นู่นนะครับผมรถ ปิกอัพอยู่พูน เห็นต้นไม้เสาไฟฟ้านู่นแหละครับผม วันนี้ก็ แบก100 เมตรครับผม ออกกำลังกายนิดนึงครับตอนเช้าช่วงเช้านะครับผมบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างเป็นใจนะครับผมไม่ร้อนนะครับผม นี่ก็7 โมงกว่าแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าก็สดชื่นแจ่มใสนะครับผมแดดครึ้มๆ กับบรรยากาศตัดหญ้าแปลงหญ้าสวยๆแต่วันนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับผมวันนี้แบกไกลนิดนึงนี่ครับผม ไม่เป็นไรครับผมสู้เพื่อน้องช้างนะครับผม นี่นะครับผมอาจจะ นี่ไกลๆเลยนี่อยู่ข้างบ่อดินไม่มีทางลงมานะครับผมทางสุดแค่เสาไฟฟ้าครับเราต้องจอดแต่ก่อนเราก็ตัดใกล้นะครับผมมันก็ไกลๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยว นี่นะครับผม รอบนี้แบกหญ้าไปพร้อมนะครับผมดูทาง แบกนะครับผมว่าจะไกลเท่าไหร่ โอ้ ดูถนนหนทางไม่มีถนนนะครับผม ลัดเลาะไปตามป่าหญ้าครับผม นี่นะครับผม สู้ครับผม เบิกทางไปเรื่อยๆครับผม แบก100 เมตรครับวันนี้ ออกกำลังกายช่วงเช้า นี่ครับ หาทางโล่งๆครับผม เพื่อน้องช้างครับผม ให้กินอิ่มนอนหลับ เราก็ต้องทำครับผมกิจวัตรของควานช้างก็คือ หาหญ้าเลี้ยงน้องช้างครับผม นี่ครับ แบกหนึ่งนี่หอบเลยนะครับผม เหนื่อย นี่ครับผมรถเรา จอดไกล โอ้เพิ่งได้กระบะมืดนะครับผม โอ้ เดี๋ยวจะวางมันได้นะครับผม นี่นะครับผม ป่าหญ้าของเราอยู่นู่นครับผม นี่บรรยากาศครับผมอยู่ที่แปลงหญ้าพันไร่ของเราเหมือนเดิมครับผม นี่หญ้าใบข้าวกำลัง ยังไม่ยาวมากนะครับผมอีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่พอดีครับผม นี่แปลงหญ้าพันไร่เขา นี่เราก็ตัดอยู่ข้างๆแปลงพันไร่ของเราครับผม บรรยากาศ นี่นะครับผม ลงนะครับผม นี่ก็ นี่ครับพลทหาร ต้องฝึกไว้ครับผม โอ้เล็บเหลืองนี่วะ เดินกลับครับผม ประมาณคนละ10 เที่ยวครับ คนละ10 เที่ยว เรียกเหงื่อครับเรียกเหงื่อยามเช้า ดูทางครับผม ต้องเดินนี่ต้องระวังนะครับผมเพราะว่าเป็น ตอที่เราตัดไว้มันแหลมนะครับผม แหลม เดินไม่ดีอาจจะโดนทิ่มตีนนะครับผม นี่ครับผม ดูทางครับ โอ้ย สู้คักมันนี่สู้คัก เห็นหญ้าสวยครับผม ไก่ก็ อดเอาครับ นู่นป่าหญ้าเขาถึกสุดนู่นครับผม เดี๋ยวจะแบกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเต็มรถยังไงเดี๋ยวถ่ายดูครับผม ยอดครับ นี่แบกไกลหน่อยครับผม เสาเลย ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนครับจ่า โอเคครับเรียบร้อยวันนี้ อาหารวันนี้ของเรา วันนี้ได้น้ำหนักครับผมลดรีดน้ำหนักไป2 ขีดครับ นี่นะครับผม กำลังยังไม่ยาวนะครับผมหญ้าใบข้าวของเราสวยๆนะครับผม รออีกสักอาทิตย์หนึ่งเนาะครับเนาะ เราก็จะตัดหญ้าใบข้าวนะครับผมผลต่อไป หญ้าสวยๆให้น้องช้างของเรานะครับผม สวยๆเลยครับผมหนุนครับเครื่องครับเราจะใช้เครื่องครับผมอีกสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องขนุนแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับผมขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามสวัสดีครับ